สวัสดีครับ ผมแมนนะครับ CAPAman นะครับ
Astro, no.
วันนี้นะครับก็จะมารีวิวปืน ปืนใหม่ของผมครับ Hi-CAPA ห้าจุดหนึ่ง Custom นะครับ by CAPAman ตัวนี้เป็นสไลด์ speedcat นะครับ Airsoft Masterpiece เฟรมนะครับก็เป็นเฟรมของ ห้าจุดหนึ่ง Go Match กิฟมือเป็นกิฟมือ Stepping by CAPAman นะครับ แล้วก็ท่อนอกครับนี่เดี๋ยวพูดถึงท่อนอกกัน ตัวนี้เป็นท่อนอกของ CAPAman ตัวใหม่นะครับเพิ่งออกมาเป็นท่อนอก fix นะนี่ เป็นท่อนอก fix fix ตัวท่อไปกับตัวท่อรีดเลย แล้วก็เราจะล็อกไว้กับตัวเรือน hop นะครับ ก็จะไม่สั่นคลอนแน่นอนนี่ดูครับ จะแน่น ถามว่าช่วยอะไรนะครับ ก็จะช่วยเรื่องของการความแม่นยำด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นท่อนอก fix เนาะก็ ถือว่าเป็นเป็นเรื่องหลักเลยนะของของความแม่นยำรองจากชุดท่อเรือนยางนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คอนเซปต์สีก็คือเป็นสีทองดำนะครับ ทองตัดดำนะครับ ซึ่งปืนตัวนี้ผมตั้งใจนะครับ ไว้ทำไว้สำหรับเป็นปืนเช่านะครับ ที่สนามสปีดโซนนะครับ พอดีว่าอยากจะให้ลูกค้าได้ได้ทดลองปืนดีๆหน่อย ปืนที่แบบว่าเป็นปืน feeling เดียวกับกับปืนผมเลยนะครับ ตัวนี้ กับตัวตัวนี้นะครับ จะ ระบบการ set up เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ก็ คือลูกค้าหลายคนได้มาลองจับปืนผมแล้ว แล้วเขาก็ชอบนะครับ เพราะ ผมเลยคิดว่าน่าจะปั้นอีกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้ไว้สำหรับที่สนามเอาไว้ลองยิงกันนะครับ เราภายในก็เซตตามสูตรผมนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็ตัวไกก็คือเป็นไกของนายบอลนะครับนี่ ไกนายบอล เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่า feeling ในการยิงแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคครับก็ สำหรับการทดสอบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผ่านนะ ไม่มีการติดขัดใดๆนะครับ เกี่ยวกับตัวของท่อนอกเลยนะครับ ก็ท่อนอกก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ เนาะ โอเคสวยงามนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์ของ CAPAman ท่อนอกของ CAPAman นะครับ รวมถึงการ fitting ปืนสั้นนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจของ CAPAman นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันครับ